ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ English Around You ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธินสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ English Around You ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ วันนี้พบกับดิฉันชนกนาถจีนศรีทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ รายการของเราออกอากาศในทุกวันพุธ แล้วเราจะอยู่ประจำในเวลาตี 2:30 ถึงตี 3 เป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้รายการของเรานำความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ และเรื่องแรกที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประโยคภาษาอังกฤษขอโทษที่รบกวน เดี๋ยวเราลองมารับฟังที่โครงสร้างประโยคแรกกันค่ะ โครงสร้างประโยคแรกนะคะ เราจะใช้ sorry to bother you จากนั้นตามด้วย but และประโยคคำถามค่ะ Sorry to bother you นะคะ แปลว่าขอโทษที่รบกวนนะ ต่อจากนั้นใช้ but นะคะ แล้วตามด้วยประโยคคำถาม ขอโทษที่รบกวนนะ แต่นะคะ แล้วก็บอกเหตุผลไปว่าจะรบกวนเรื่องอะไรค่ะ Sorry to bother you, but could you please check this report for me? Sorry to bother you, but could you please check the report for me? ประโยคนี้แปลว่า ขอโทษที่รบกวนนะคะ แต่คุณเนี่ยช่วยตรวจสอบรายงานนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ โครงสร้างประโยคต่อมานะคะ เราจะเปลี่ยนจากคำว่า bother นะคะ เป็นคำว่า disturb นะคะ โครงสร้างนี้นะคะ เราจะใช้ sorry to disturb you จากนั้นตามด้วย but และตามด้วยประโยคคำถามนะคะ ที่เราจะขอโทษที่รบกวนนะคะ Sorry to disturb you, but can I borrow the pen? Sorry to disturb you, but can I borrow the pen? ประโยคนี้แปลว่า ขอโทษที่รบกวนนะคะ แต่ฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมคะ คุณผู้ฟังอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะ ประโยคขอโทษที่รบกวนนะคะ เราจะใช้ sorry to bother you นะคะ จากนั้นตามด้วย but นะคะ แล้วตามด้วยคำถามที่เราจะถามนะคะ ขอโทษที่จะรบกวนเขาให้เขาทำอะไรให้เรานะคะ หรือจะใช้ sorry to disturb you และตามด้วย but และประโยคคำถามต่อท้ายเหมือนกันค่ะ ค่ะ และถ้าเรานะคะเป็นฝ่ายถูกถามนะคะ ด้วยประโยคนะคะ ที่ขอโทษที่รบกวนนะคะ เราก็จะตอบเขาไปค่ะ ถ้าเราทำให้ได้นะคะ เราก็จะตอบเขาไปเลยว่า yes I will do it for you yes I will do it for you ก็คือได้เลย เดี๋ยวฉันทำให้คุณนะ ถ้าเราสามารถทำให้ได้ แต่ถ้าเรายังไม่ว่างที่จะทำให้นะคะ เราก็จะตอบเขาไปเลยค่ะว่า sorry I can't do it now sorry I can't do it now ก็คือขอโทษนะ แต่ฉันยังทำตอนนี้ไม่ได้ โครงสร้างประโยคต่อมานะคะ ถ้าเราจะถามเขานะคะว่าว่างจะคุยสักนิดไหม มีเวลาสักเดี๋ยวไหม เราก็จะแต่งประโยคนะคะ คำถามนั้นก็จะใช้ verb to do ขึ้นต้นค่ะ เช่น Do you have a minute? Do you have a minute? ก็คือว่างที่จะคุยสักนิดไหม และถ้าเราว่างนะคะ เราก็ตอบเขาไปเลยค่ะว่า yes นะคะ หรือ sure นะคะ หรือ of course แน่นอนนะคะ ค่ะ และโครงสร้างประโยคนะคะ ขอโทษที่รบกวนนะคะ เรายังสามารถนะคะ ถามนะคะ ขอโทษที่รบกวนนะคะ โดยใช้นะคะ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย would you mind นะคะ Would you mind helping me with นะคะ และตามด้วยนามนะคะ หรือคำ noun หรือคำนามนั่นเองนะคะ Would you mind helping me with นะคะ ตามด้วยนาม ประโยคนี้แปลว่า รังเกียจไหมถ้าจะช่วยฉันเกี่ยวกับ แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่จะให้ช่วยนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Would you mind helping me with this document? Would you mind helping me with this document? ประโยคนี้จึงแปลว่า รังเกียจไหมถ้าจะช่วยฉันเกี่ยวกับเอกสารนี้ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคเพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งประโยคค่ะ โครงสร้างประโยคนะคะ ใช้ขอโทษที่รบกวนนะคะ Would you mind helping me with นะคะ และตามด้วยคำนามค่ะ Would you mind helping me with the project? Would you mind helping me with the project? ประโยคนี้จึงแปลว่า รังเกียจไหมถ้าจะช่วยฉันเนี่ยเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ ค่ะ และการพูดขอโทษนะคะที่รบกวนนะคะ เรายังสามารถใช้โครงสร้างประโยค would you mind นะคะ แล้วตามด้วย verb ing ได้ค่ะ ประโยคนี้แปลว่ารังเกียจไหมนะคะ ที่จะทำนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ เรื่องที่เราจะขอโทษที่รบกวนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคตัวอย่างกันค่ะ Would you mind finding the information? Would you mind finding the information? ประโยคนี้แปลว่า รังเกียจไหม ที่จะค้นหาข้อมูลให้ฉันหน่อย เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งประโยคค่ะ Would you mind นะคะ ตามด้วย verb ing ค่ะ แปลว่ารังเกียจไหมที่จะทำ Would you mind cutting the papers? Would you mind cutting the papers? ประโยคนี้แปลว่า รังเกียจไหมที่จะช่วยตัดกระดาษนี้ให้ฉันหน่อย และประโยคขอโทษที่รบกวนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังมีโครงสร้างนะคะ Would you mind แล้วตามด้วย if นะคะ Would you mind ตามด้วย if นะคะ และตามด้วยประโยคค่ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าจะเป็นอะไรไหมถ้านะคะ Would you mind if นะคะ และตามด้วยประโยค ตัวอย่างนะคะ Would you mind if I skip the meeting? Would you mind if I skip the meeting? ประโยคนี้นะคะ แปลว่าจะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะขอไม่เข้าประชุม เราจะใช้ would you mind if นะคะ และตามด้วยประโยคนะคะ ในที่นี้เราใช้ I นะคะ เป็นประธาน และตามด้วย skip นะคะ ที่เป็น verb ช่องที่ 1 ค่ะ Would you mind if I skip the meeting? จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะขอไม่เข้าประชุม อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการขอลางานค่ะ ลาหยุดลาพักร้อนนะคะ ขอลาไปทำธุระส่วนตัวค่ะ ประโยคนะคะที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้โครงสร้างประโยคขึ้นต้นด้วย can ค่ะ และตามด้วยประธานนะคะ จากนั้นตามด้วย verb take ค่ะ และจากนั้นตามด้วยวันที่เราจะลาค่ะ และตามด้วยคำว่า off นะคะ off ค่ะ ตัวอย่างประโยคค่ะ Can I take Monday off? Can I take Monday off? ประโยคนี้แปลว่า ฉันขอลาวันจันทร์ได้ไหม เราจะใช้โครงสร้างนะคะ Can I take ตามด้วยวันที่จะลานะคะ จากนั้นตามด้วยคำว่า off ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ ถ้าฉันจะขอลาวันศุกร์ได้ไหมนะคะ Can I take this Friday off? Can I take this Friday off? นะคะ ฉันจะขอลาวันศุกร์ได้ไหม แต่ถ้าเราอยากจะขอลาสักวันได้ไหม แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ เราก็จะแต่งประโยคค่ะ โดยใช้ Can I take a day off? Can I take a day off? นะคะ ก็คือฉันขอลางานสักวันได้ไหม แต่อันนี้เรายังไม่รู้วันไหนนะคะ เราก็เลยใช้คำว่า a day นะคะ Can I take a day off? ฉันขอลางานเนี่ยสักวันได้ไหม เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ พักฟังเพลงเพราะๆต่อทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ English Around You ติดตามฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ English Around You แล้วนะคะ ทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ ในช่วงที่ 2 ของรายการเรายังคงนำเนื้อหาสาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เรานำเรื่องเกี่ยวกับการทานยาหรือยังนะคะ เราจะแต่งประโยคเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาติดตามรับฟังกันค่ะ การถามว่าทานยาหรือยังเป็นภาษาอังกฤษนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ เราจะขึ้นต้นนะคะด้วย verb to have นะคะ และตามด้วยประธาน และตามด้วย verb ช่องที่ 3 ซึ่งเป็นโครงสร้างของ present perfect tense ค่ะ ประโยคตัวอย่างนะคะ Have you taken any medicine yet? Have you taken any medicine yet? ประโยคนี้แปลว่า เธอกินยาหรือยัง ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถใช้อีกหนึ่งประโยคตัวอย่างได้ค่ะ Have you had any medicine yet? Have you had any medicine yet? ประโยคนี้แปลว่า เธอกินยาหรือยัง เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังนะคะ สามารถเลือกนำไปใช้ได้ค่ะ Have you taken any medicine yet? หรือ Have you had any medicine yet? แปลว่าเธอกินยาหรือยังนะคะ ใช้ได้ทั้งสองประโยคเลยค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถนะคะใช้รูปแบบประโยคนะคะ Have you got และตามด้วยยาค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Have you got any medicine? Have you got any medicine? ประโยคนี้แปลว่าเธอมียาหรือเปล่า ในความหมายก็คือเนี่ยกินยาหรือยังนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ Have you got any medicine? เธอมียาหรือเปล่า หัวข้อที่น่าสนใจต่อมาที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ไปหาหมอหรือยังนะคะ อันนี้เราจะใช้ถามบุคคลอื่นว่าไปหาหมอหรือยัง เดี๋ยวเราลองมารับฟังนะคะ การแต่งประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ เราจะถามโดยใช้ did ขึ้นต้นค่ะ เป็นอดีตนะคะ เราจะแต่งประโยคโดยใช้ did ตามด้วยประธานค่ะ และ verb ที่ไม่เปลี่ยนรูป ตัวอย่างประโยคนะคะ Did you go to see the doctor yet? Did you go to see the doctor yet? ประโยคนี้แปลว่า เธอไปหาหมอมาหรือยัง หรือเราอาจจะพูดกับเพื่อนไปเลยค่ะ โดยใช้ประโยค I think you should see the doctor. I think you should see the doctor. ประโยคนี้แปลว่า ฉันว่าเธอควรไปหาหมอนะ หรือนะคะ เราอาจจะถามเพื่อนไปเลยค่ะว่าต้องการที่จะหาหมอไหม โดยประโยคนี้นะคะ เราจะแต่งประโยคโดยใช้ verb to do ค่ะ ตามด้วยประธานนะคะ และตามด้วย verb ที่ไม่เปลี่ยนรูปค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Do you need to see the doctor? Do you need to see the doctor? ประโยคนี้แปลว่า เธอต้องไปหาหมอไหม หัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ต่อมาที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ จะเป็นการพูดเกี่ยวกับการกลัวในภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราลองมารับฟังที่โครงสร้างแรกค่ะ การกลัวในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้โครงสร้างนะคะ ประโยค I'm afraid ตามด้วย of นะคะ I'm afraid of นะคะ จากนั้นตามด้วยคำกริยาที่เติม ing ค่ะ คือเป็นการกระทำที่เรากลัวนะคะ ใช้ I'm afraid of นะคะ ตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ จะแปลว่าฉันกลัวการนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคกันค่ะ I'm afraid of being alone. I'm afraid of being alone. ประโยคนี้จึงแปลว่า ฉันกลัวที่จะอยู่คนเดียวนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถใช้ I'm afraid of นะคะ ตามด้วยคำนามก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ I'm afraid of the dark. I'm afraid of the dark ก็คือฉันเนี่ยกลัวความมืด ในที่นี้ the dark นะคะ เป็นคำนามค่ะ แปลว่าความมืดค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคเพิ่มเติมกันค่ะ I'm afraid of นะคะ ตามด้วยคำนามค่ะ ก็คือสิ่งที่เรากลัวนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ I'm afraid of snakes. I'm afraid of snakes. ฉันเนี่ยกลัวงู และโครงสร้างต่อมานะคะ เราจะใช้ I'm afraid to นะคะ ตามด้วยคำกริยาค่ะ I'm afraid to ก็คือสิ่งที่กลัวว่าจะต้องไปทำนะคะ เป็นคำกริยาค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm afraid to die. I'm afraid to die. ฉันกลัวตาย และโครงสร้างประโยคนะคะ การพูดว่ากลัวนะคะ อีกโครงสร้างหนึ่งที่เราสามารถใช้ได้นะคะ เราจะใช้ I'm scared. I'm scared of นะคะ ใช้ I'm scared of นะคะ และตามด้วยการกระทำที่กลัวค่ะ เป็นคำกริยาเติม ing นะคะ ใช้ I'm scared of ตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาแต่งประโยคตัวอย่างกันค่ะ I'm scared of driving. I'm scared of driving. ประโยคนี้แปลว่าฉันกลัวการขับรถ I'm scared of นะคะ ฉันกลัวการนะคะ แล้วก็ตามด้วยกริยาเติม ing อย่างตัวอย่างข้างต้นที่กล่าวไปเมื่อกี้นี้นะคะ I'm scared of driving นะคะ ก็คือฉันเนี่ยกลัวการขับรถ และนอกจากนั้นนะคะ I'm scared of นะคะ ยังสามารถตามด้วยคำนามได้ด้วยค่ะ ก็คือสิ่งที่เรากลัวนั่นเอง I'm scared of ตามด้วยนามนะคะ คำนามหรือสิ่งที่เรากลัว ตัวอย่างค่ะ I'm scared of spiders. I'm scared of spiders. ประโยคนี้แปลว่าฉันกลัวแมงมุม แมงมุมเป็นคำนามนะคะ spiders และโครงสร้างประโยคการกลัวนะคะ เรายังสามารถใช้ I'm scared by นะคะ และตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ เป็นการกระทำที่กลัวนะคะ I'm scared by นะคะ ฉันกลัวการนะคะ แล้วตามด้วยกริยาเติม ing ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I'm scared by falling in love again. I'm scared by falling in love again. ฉันกลัวการที่จะต้องตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่ง และนะคะเรายังสามารถใช้ประโยคนะคะ I'm scared by นะคะ ตามด้วยคำนามก็ได้ค่ะ I'm scared by ตามด้วยสิ่งที่กลัวคือคำนามค่ะ เช่น I'm scared by silence. I'm scared by silence. ฉันกลัวความเงียบ การพูดว่าฉันกลัวอะไรนะคะ เรายังสามารถใช้โครงสร้างนะคะ I'm scared to ตามด้วยคำกริยาค่ะ ก็คือสิ่งที่กลัวว่าจะต้องไปทำ ตัวอย่างนะคะ I'm scared to leave you. I'm scared to leave you. ฉันกลัวที่จะต้องจากคุณไป ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ จากเพจ learningforlife.com ค่ะ เพจนะคะ manakursia.com และเพจ edufirstschool.com ค่ะ และวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับรายการ English Around You ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ช่วงเวลา 2:30 ถึง 3:00 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิตค่ะ ดิฉันชนกนาถจีนศรีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในค่ำคืนนี้ค่ะ
รายการ English Around You สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ